บ้านสวยด้วยหัตถศิลป์ไทย ด้วยความประณีตและภูมิปัญญาไทยที่สร้างสรรค์จากธรรมชาติ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ แสดงถึงความประณีต อ่อนช้อยงดงาม และเต็มไปด้วยเรื่องราว แจกันจักสานไม้ไผ่ หุ้มเซรามิก แบรนด์มุดจักสาน จังหวัดสระแก้ว หัตถกรรมไทยที่สร้างสรรค์ด้วยความประณีต และพิถีพิถัน ผ่านลวดลายดอกพิกุล สัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ สื่อถึงความเป็นสิริมงคล สามารถวางตกแต่งให้เข้ากับห้องได้อย่างน่าอัศจรรย์ โคมไฟวาฬ แบรนด์ Paper Art Thai จังหวัดสมุทรสาคร เป็นผลิตภัณฑ์จากกระดาษเหลือใช้ โดยมีความแข็งแรงและน้ำหนักเบา แตกชำรุดยาก และจังหวัดสมุทรสาคร เป็นแหล่งผลิตเครื่องเบญจรงค์จึงได้นำเทคนิคการเดินเส้นทองลวดลายไทย แบบการเขียนลายเบญจรงค์มาเพิ่มมูลค่าให้ชิ้นงาน โดยมาตรฐานสีที่ใช้จะไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม งานฝีมือไทยแต่ละชิ้นยังมีความหมายและเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ล้วนแต่เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวและวิถีชีวิตของคนไทยมาแต่โบราณ การนำงานฝีมือเหล่านี้มาตกแต่งบ้านจึงเปรียบเสมือนการนำเรื่องราวเหล่านั้นเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ไม่เพียงแต่ความสวยงาม แต่ยังเต็มไปด้วยคุณค่าทางวัฒนธรรม ถ้าคุณกำลังหาของตกแต่งบ้านที่ไม่เหมือนใคร และต้องการสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น และสวยงามให้กับบ้านของคุณ คุณสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนชุมชนจากทั่วประเทศ โดยการรับชมและเลือกซื้อผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยกว่า 1,000 รายการได้ที่ www.cpotshop.com หรือติดตามเราได้ที่เพจ Facebook CPOT และ TikTok CPOTSHOP